อย่าถามว่าผมได้ยัง <laughs> วันนี้ผมจะมาถลุงต่อมา let's go แพ็คสามเก้าเก้าพอเหรอครับ
ไม่ไม่รู้
อ้าว คุณท้าทายผมเหรอ
เอ้ยเอาแค่สามเก้าเก้าไปก่อนใจเย็นเพื่อน
<laughs> วันนี้เอาแค่นี้พอ
เป้าหมายคือมิวทูสองตัวซาไนท์สองตัว
ใช่ใช่จากสถิติทั้งหมดมีแต่คนบอกว่าเปิดทีละแพ็คดีกว่าสิบแพ็คไม่มีอยู่จริงสลับตัวเราเอง
อืม
<laughs> เอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ่าเปิดจากด้านหลังซะด้วย
อื มค่อนข้างดี
ครับ
อ้อยเวเลยใบแรก
เรียบร้อย
โอ้โหใบที่สี่แล้วมั้งเนี่ยเนี่ยใครจะไปอยากได้วะเนี่ยต้อนรับอบอุ่นชิบหาย
เปิดมาดี แล้ว
เปิดจากด้านหน้าเถอะครับ โอเคครับสมแล้วที่เป็นราชานกนี่ปั๊บ
เรียบเรียบร้อยฟอย
ฟอย ไปเถอะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เซอร์ไนท์ว่ะเพิ่งได้ใบแรกด้วยเพราะไงมันต้องเก็บสองใบใช่ไหมถ้าเล่นมิวทู
โอเคโอเคดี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  ถูกต้องถ้าจะเล่น deck มิวทูนั้นต้องมีซาไนท์
มาแล้วรอบนี้มันมาแน่แล้วเรามั่นใจ
ก็คือ เออต้องมาแหละ
ตอนนายเล่นเซอร์ไนท์นายเปิดเองหรือว่านายกดแลกเอา
เราแลกเอาสองใบเลย
โหว่ามันเปิดยากมากเลยดิ
ก็เราเปิดจนได้มิวทูครบแต่ว่ามาซาไนไม่มาเลยก็คือออกยาก
ซองนี้มีตำหนิอันนี้แหละขาวพี่เคยได้มิวทูไหมครับไม่เคยได้ฮะอยากจะสัมผัสเหลือเกินโหขาวโถเอ้ยมันได้ยากขนาดนั้นเหรอเนี่ยเปิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเกลืองั้นเลยอ่ะวันนี้ผมได้มิวทูสามดาวครับยินดีด้วยครับน้องอย่าลืมย่อยด้วยแต่เกมนี้ไม่ไม่มีย่อยเลยเฮ้ย
ชีต้นนะโอ้โห มันมีใบมีใบ อ่า เนี่ยเอาเฮ้ย
ที่แม่งสีอย่างนี้เหรอมิวทู
ไม่ใช่มิวทูที่รู้จักโอ้สุดยอด
<laughs> มันสุดยอดยังไงมีแล้วแล้วมันก็เป็นผลนกไงอะไรนะมิวทูสีฟ้าสวยดีนะครับไม่ใช่แล้วครับคุณกำลังเข้าใจอะไรผิดฟรีเซอร์ต้องการจะอยู่ใน
เออเพราะว่าเขาจะมี
deck คุณเสียใจด้วยพื้นที่นี้เฉพาะการ์ดสีม่วงเท่านั้นไอ้แม่งฟอยการ์ดม่วงที่ว่าเก่งกล้าใช่ครับไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้มิวทูมีปีกนะทำยังไงถึงจะเปิดได้ไม่เข้าใจหลายคนก็บอกว่าไอ้พี่ครับไปแลกไหมครับ สองพันห้าร้อย เองโอ้โหไม่เปิดขนาดนี้ยังไม่ถึงสามร้อยเลย
สองพันห้าเอง ฟอยเกะ
โอ้โหเปลี่ยนใจเปิดรีซอร์นี้ไม่ได้เล่นฟรีเซอร์แทนแต่ว่าอยากได้มิวทูก่อนมันคือด่านแรก
ใจเย็นใจเย็น เออ
ไม่งั้นเล่นการ์ดไม่ได้ผมได้มิวทูทองแล้วเหรอดูเดี๋ยวให้เป็นกำลังใจนะครับเร็วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมจะเอาเงินที่ให้ผมมาเนี่ยไปเติมต่ออุ้ยใช่ใช่
โอ้มิวทูทองโหดมากครับโหดมาก นะ เฮ้ย นกว่ะ
อ้อยบ้า
ไอ้เหี้ยเดียโต
ก็ชอบนะเมตามอนเนี่ยนี่คือส่วนหนึ่งของมิวเมตามอนเราเข้าใกล้ความจริงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงเอาไปก๊อป ยูทูบ ของคนอื่นโอ้โห genius มาก
นายรู้ไหมถ้าเกิดเราเปิดซองถ้าเราได้การ์ด rare มันจะออกเป็นแสงสว่างสีรุ้งออกมาก่อน
หรอต้องเป็นสีลุ้งเลยใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นสีรุ้งแวบขึ้นมาอันนี้ไม่มี
<laughs> ขอบคุณ <laughs> โอ้โหท้อมากเป็นเกมที่แม่งโคตรท้อจะให้หนึ่งดาวแล้วเนี่ยพูดตรงๆนี่ยังยับยั้งอยู่นะเมื่อวานเอ้ยไม่เป็นไรวันนี้อาจจะได้แหละเพราะว่าเราสะเดาะเคราะห์ไปแล้วเมื่อวานเนี่ยเป็นค่าเปิดเกมไม่มีดาวมีแต่ฟอยเซอร์ไนท์อุ้ยครบแล้ว
ดาวโดย overboot นะ ฮะ เฮ้ยโอ้สุดยอด
เหลือแค่มิวทูนี่แหละเออนี่เสียไปกี่ซองแล้ววะเนี่ยโอ้มันจะหมดแล้วนี่นะกดได้อีกประมาณสี่ครั้งอ่ะรอบนี้คือรอบที่หนึ่งแล้วก็อีกสามรอบข้างหน้าหมดแล้วโอ้โห
ตา อื
การ์ดเกมนี้ไม่รักเรา มันไม่เลือกเรา
ฟรีเซอร์ออกขนาดนี้นายสบายแล้วเนี่ย deck ไคริวก็เล่นได้
อือ
deck ฟรีเซอร์ก็เล่นได้แล้วนายเล่นได้หลาย deck มาตอนนี้
แต่มันก็ต้องไปหาพวกการ์ดอื่นปะ
ก็
อ่ามีลุ้นหน่อยแล้วนักเข้าพัน
ยังไง
อ๋อโธ่ ใบที่สองแล้วว่ะ
โอ้
จะหมดแล้วนะเมื่อกี้หกเก้าเก้าเลยนะเพื่อนไม่เปิด skip เลยอะโอ้โหไม่มีเลยได้ skip จริงๆอันเนี้ยสู้กับคนอื่นแล้วเจอแต่
เรียบ
Mewtwo อี เอ็กซ์ ทุกตาเลยก็มันเก่งครับมันเก่งเอาล่ะน่าจะเป็นซองสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะแต่มันมีนี่อยู่นะมันจะมีกิฟต์อยู่
อ๋อ
อ่าไปต่อดิพี่มันต้องกินอีกมันเท่าไหร่วะถึงมันจะมาอารมณ์เหมือนไม่เป็นค่าตัวมิวทูโอ้โหเงียบมากเลยอะ
นี่ไง ไม่ไม่มีไม่มีแสงไม่มีแสงแสงอะ
ได้โกรู้ด้วยโอฟิเซอร์มาอีกใบหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่ดิ
เฮ้ยซาฮากิเปิดมาปุ๊บอะขาวอีเวน้
โอ
<laughs> เอ้ยมิวทูต้องหมุนสองครั้งหรือเปล่าหมุนสองครั้งคืออะไรครับ
อ่าเพราะว่ามิวทูไงทูเลขสองไง
อ๋อไม่รู้กูให้มัน infinity เลยแม่งเลยนี่แหละอะโอ้โหขาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เออ ไอ้วิเวล เฮ้ยเฮ้ยยังไงเก่งกล้า
โอ้โธ่
โอ
ไอ ไอตัวล่างแรกก็มาล่างสองแม่งก็มาต่อภาระภาระจำชื่อนี้เอาไว้สองนี้เนาะ
้ เออไอ้เหี้ยไม่มาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็น
เฮ้ยดำดำ
สองสามว่ะ
ได้เรา
โอ้โธ
วิไอ้เหี้ย
่ ไอ
ของตัวแบบรู้
ชิบหาย
เฮ้ยดีนี่เก่งสุดยอดเทพ
เก่งกับผีนี่เจ้ามิวทูโอ้
เอ้ยของตัวจะบี
โห โอ้แม่งเอ้ยอีธรรมดามีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเนี่ยอ่ะยังได้อีกสามครั้ง
เราว่า deck ฟรีเซอร์มันเลือกนายนะ
เราจะบอกว่าออฟฟิเซอร์คือตัวละครในเรื่องดราก้อนบอลแล้วฟรีเซอร์นั้นมันเหมือนกับมิวทูปั๊บ
อ่า เออเรียบร้อย
ขาวค่าอาหารผมอาหารหมาด้วยฟรีเซอร์ โอ ที เค ระบาดครับกดคาซูมิ turn แรกนะ
จริงครับ ยังไง เงียบ นายมีแต้มสะสมเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยสิบห้า
สามร้อยกว่าแล้วก็ก็เยอะแล้ว
เดี๋ยวนะไอการแลกมิวทูเนี่ยเท่าไหร่นะธรรมดาก็ห้าร้อยแล้วเนี่ยพันห้าอันนี้สองพันห้าย่อยที่ซ่อนทิ้งได้ไหมเปลี่ยนไปเนี่ยคนแม่งก็แบบผมพูดตรงนะตั้งแต่ผม
เอ่อพันห้า
live stream นั้นไปปุ๊บแล้วมีคนทักเข้ามาพี่ครับได้ยังครับผมได้มิวทูเออผมเปิดได้หนึ่งซองก็ได้แล้วครับคือเพื่อผมยังไม่ได้ไงคือต้องให้ผมรู้สึกยังไงฮะ
เออเศร้าอีกแล้ว
อืมขาวจี๊ดจี๊ดเออหมดแล้วพอแล้วเมื่อกี้กี่บาทนะหกเก้าเก้า โอ้
แต่ว่าได้ฟรีเซอร์ลุงเลยนะ
ไม่อยากได้อ่ะหกเก้าเก้า
อาหารหมาไม่น่าเลย
เฮ้ยได้อันนึงเหรอ
อ้าวได้เปิดอีกซอง
ได้สองซองหรือเปล่าวะ
ได้
โอ้เกินแล้วจ้า มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ยอะไรเนี่ย ห้าร้อยใบ
มาแล้วห้าร้อยใบ
โอ้โห ยังไม่ได้มิวทูเลยห้าร้อยใบโอ้ไม่ก็ไม่ได้หมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้ว
แล้วว่านายทำลายสถิติโลกไปแล้วเนี่ย
ฮะสถิติอะไรวะเขาไม่มีใครอยากจะทำหรอกโอ้โหไม่เปิดเป็นห้าร้อยไม่ได้มิวทูเลยโอ้คุณพระคุณเจ้ามันแปลกๆนะ
สำหรับคนที่ สำหรับคนที่เปิดเยอะ เออสถิติ เออ
ไม่ให้ trophy กูด้วย
เรียบร้อยตึง
ซ้อมรับรางวัลได้เลยอ่ะถ้าเกิดแบบน่าเจ็บใจจริงแบบเปิดแม่งทุกใบแม่งเหลือแค่มิวทูใบเดียวแล้วโอ้โหแม่งจี๊ดกว่านี้อีกอะ trophy ความสิ้นหวังมิวทูไหมครับไม่ไม่ไม่มาอย่าถามผมไม่
ๆลองลองเข้าไปดูนี่กันไหม
happy เลยตอนนี้เนี่ยเนี่ยเตรียมแล้วเนี่ยเนี่ยนีโอเบิร์ดอีซุสเนี่ย
อืม มาตีกันไหม
นายจะเอามิวทูมาตบเราแล้วเยอะแล้วนายมีมิวทูใช่ป่ะ
ไม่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 เราแค่แบบอยากจะให้นายลองใช้ deck ไคริวไง
ลองนี้ก่อนนะอะลองฟีเซอร์ก่อนนะไม่มีคาซึมิ
อ้าวงั้นยังเล่นไม่ได้ปล่อยไว้
เศร้าต้องขอบคุณคลิปพี่เพิ่งลงเลยมีกำลังใจในการเปิดหามิวจนได้
ทำไมวะ
เดี๋ยวไอ้คลิปนี้มันก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งกินมาม่าสักเดือนคงไม่เป็นไรออินเลยเอามามาลองตีก็ได้มาเปิดแล้วว่ะค่อนข้างเป็นการที่ดีนะจิงโซ่
นายลองพิมพ์นะ แย่มากเลย
มาส่งหนุ่มน้อยโปโปะออกไปตัวหนึ่งเอ้ยเราอีกแล้ว <laughs> ไม่มีข้างหลังด้วย
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
โอ้โห ค่อนข้างเจม
โอ้ my god
บอกเลยนี่คือเล่นเพราะว่าไม่มีตัวอื่นจะเล่นแล้วมีแค่แบบไอ้พวกสัตว์มีปีกทั้งหลายอ่ะ เฮียมันมาข้างหลังแล้วว่ะ
ยังไงยังไง
เฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเชี่ยมันเซ็ตแล้วนี่ของจริงเลยใช่ไหมเนี่ยนี่สาธิตวิธีการเล่นมิวทูที่ถูกต้องใช่ไหม
ยังไง Let's go
คาโมนิงิด้วยเหรออะไรวะเนี่ยมันเอาต้นหอมตบด้วยสี่สิบโคตรแรงเลยอะ
กันตายเฉย
วาร์ปชิงกระดะกาสโต
จะตีเรากูแล้ว
โอ้รอบนี้ไม่มีเทรนเนอร์ไม่มี
อ่าเรา
item เลยอะ
มาเราไปกันต่อ
โอ้โห
X Speed
เชี่ยมันหลบด้วยอ่ะ
เอามิวทูมา
โอ้มันตีเลยนี่หว่า
ไป
ขี้โกง
เธอ
โอ้ห้าสิบโอ้โอ้
อืม
ค่อนข้างจี๊ดอ่ะไม่ได้ต้องสละหรอวะใช่มันคือการสละแต่เราได้หนึ่งแต้มก็คุ้มป่าวะอ่ะไป
อืม เชี่ยสุดยอดอ่ะ
วาร์ปชิงขะแล้วก็ติดให้นี่หนึ่ง มา
อ๋อจะสลับตัว
มันสุ่มใช่ไหม
ไม่ไม่เราเลือก
ถ้าเราข้ามมิวทูได้ทุกอย่างก็จบแล้วแค่นั้นแหละ
เออ
คาโมนิล่วงไปแล้วแล้วจะสร้างไงวะคิดแป๊บนึงคือมือแม่ง <laughs> เหลือสองใบแล้วแม่งพร้อมแล้วมันแค่เซตจี้อ๋อมันไม่มีเซอร์ไนท์นี่หว่า
จริงเลยอยากมีมากเลยซาไนท์เนี่ยฮะ
มันอาจจะอยู่มือนานแล้วก็ได้ไง
ไม่มีดิ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อนข้างดีนะวาร์ปชิงกะ
ใครเร็ว
มา คายริวมาแล้วจ้า
ไม่จริง
นี่เซตไว้ก่อนนะตีเลยนะเฮ้ยไม่ได้นี่หว่าเราคิดผิดเราคิดผิดเราคิดผิดไม่ได้ไม่ใช่จริงจริงเราไม่ใช่แย่แล้วแย่แล้ว
จริงเปล่า เฮ้ยเราว่าโอเคนะไม่แย่หรอก
ไม่ไม่ไม่มันไม่โอเค
อย่าให้ซาไนท์ขึ้นมือแล้วกัน
<laughs>
ซาไนท์ขึ้นมือรู้เรื่องบอกเลย
เฮียยิงเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเลยเหรอ เชียแม่งโดนไผ่ละโมบสอง
อ่า ไปขอสักนัด
อุ้ยใส่ไดเอื้อ ไม่เป็นไรหนูน้องโปโปจะทำได้
อย่างน้อยโปะซื้อเวลานะ
จะซื้อหนังที่ไหนวะทาเอนโด
มา
ห้าสิบสี่ครั้งป่ะ
ห้าสิบสี่ครั้งก็แรนดอมโอเคงั้นเราก็ต้องวางไอ้พวก basic ไว้เยอะกัน
แม่งเลย <laughs> ขอให้แม่งลงหัวไอ้เคอร์เลยสักสองรอบอ่ะ
ทีนี้ซากาซึกิมา
โอ้โห
ตีหกสิบพอดีตายไปซะปิ๊ปปี้โป๊โป้
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่คิดว่ะ ไม่ใช่อย่างที่คิด อืม
แล้วยังไงต่อพ่อหนุ่ม ยังไงต่อยังไงต่อ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะการแห่งโชคชะตาอยู่นี่แหละ
คือจริงๆอ่ะเด็กเนี้ยมันจะวิ่งได้คือนายต้องมีคาซึมิเว้ยเพราะว่ามันติดจี้ให้ใครริวได้เร็ว
เออ เราไม่มีนี่ว่ะแม่งเอ้ย จี จี คิดอ่ะ หรือเปล่า
เชี่ยสลับตัวฟรีอีสปอร์ตเหรอ
ใช่ เอาละหนุ่มน้อยไคริวขึ้นมา อ่ะอย่างน้อยร้อยห้าสิบกูก็ไม่ตาย
เชี่ยร้อยหกสิบนี่หว่า
ถ้าเองไม่มีซากากิ อ่ะ เชิญ
ไอ้เชี่ยสุดยอด
เอามาวัดใจ
ซากาซึกิอ่ะเราไม่มีหรอกนะอ้าว
เฮ้ย อะไร
ติดจี้ผิดตัว
เอ้า
อ้าวใช่ไหมล่ะถ้าถ้าซาไนขึ้นรอดถ้าซาไนขึ้นรอด
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าอย่า
เรียบร้อยยังไง
โอ้โห
ยังไง อืม
ยากแล้วอ่ะ ยากแล้วอ่ะ ต้องลงสามดอกให้ตัวใดตัวหนึ่งแตก
จริงนายต้องลงที่ถูกตัวเท่านั้นยังไงยิงก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากัน
อืม <laughs>
อุ้ม
เอาล่ะ โชคชะตามีจริง ถ้าเด็กนกมาจริง อ่ะ ไม่ใช่ซาคากิบวกไม่ได้เนอะลองดูดิ
นายฆ่าได้ตัวใดตัวหนึ่งนายชนะเลย
มา ดาโกเมโอ
ไม่ไม่จริง
เท่าไหร่ สองร้อยโอ้
โอ้ยไปมาเลย
สุดยอดสองร้อยอยู่นะสี่ดอกหมดเลยดิ
โอ้โห
แม่งเงือสุดยอดเลยใครเร็วยิ่งแค่โคตรดวงอ่ะสุ่มสี่ครั้งโดนเตอร์ไนท์สี่ดอก
ยอดอะโอ้ ยอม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 
ขอบคุณนะขอบคุณจริงขอบคุณจริง
จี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 
จีจี จี จี เมื่อกี้นึกว่าจะเพนะ นี่คือจุดจบของคนที่ขิงมิวทูผมเป็นอย่างนี้ ดูเอาไว้ครับ
จริงเอ้านี่ไงได้เปิดฟรี
โอ้โหความหวัง
ไปอีกสิบจั่วเพื่อนไป
เชี่ยสิบจุดแล้วเหรอสิบซองเลย
อ่ะไปไปลอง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 อ่าวิ่งวิ่ง
อ๋อใช่เลย
เออวิ่งวิ่งยังไง
เมกาพัท อ้าวโถ่เอ้
โอ
ย
้
ไปที่สาม มิวทูไม่ใช่เองเออขอเฮ้ยใช่ป่าวะ
ไม่รู้
โอ้นกอีกแล้วนกตลอดเลยอ่ะไข่โก้เอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้วให้ความหวังเงี้ย
อ๋อฟรีเซอร์ เฮ้ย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 เยอะป่ะ
อ๊อฟ
ยังไง โอ้ my god
ขอร้องล่ะมาสักหน่อยเถอะนะจะได้จบซิ่งกันแล้วทีมดอ่ะมาอีกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิสิคอร์โรลลิ่งทักครับ โอ้โหแม่งเรียกเพื่อนตัวเองมาพืชแท้ๆ
โอ้ my god โอ้มาทำไมวะเนี่ย
ปั๊บขาวโป๊ะขาวปิ๊กโป๊ะออกไม่ใช่
เรียบโอ้
ใครเลยอยู่โอ้มิวทูฟอยฟรีเซอร์สองเพื่อมีใบใหม่มาให้ด้วยของใหม่ยังไม่เก็บไม่ครบสำหรับสัตว์ปีก
เอ
<laughs> พูเทล่าจบสิ้นแล้วจ้าเมตาสัตว์ปีก
หมดแล้วหมด เฮียสุดยอดเลยอ่ะ
โทฟี่เป็นคนขยี้อ่ะ ยินดีด้วยนะเปิดแล้วร้อยสองเกมนี้แม่งต้องหนึ่งดาวจริงๆว่ะแม่งไม่รักคนที่แบบเติมอ่ะไปอวยกับคนที่แบบเขารีหากันมิวทูกับเลเล่อันไหนเจ็บใจกว่าฮะแม่งทั้งสองอย่างแหละ
เปิดจะได้ด้วยแล้วเนี่ย